มาแล้วเหรอ ไม่ โผล่มาที่นี่ทำไมเนี่ย บอกแล้วไงว่าวันนี้พี่จะพาเมียมากินข้าว
ก็ไม่บังเอิญมาเจอไม่ได้ตามมาซะหน่อย
รีบออกไปเลย อย่ามาทำแบบนี้
งั้นก็รับปากมาก่อนว่าวันนี้พี่จะไปหาไม้ที่ห้อง
เออ แต่ตอนนี้รีบออกไปก่อนเถอะ
รอนานไหมกัน
ไม่อะมา เรากินข้าวกันดีกว่า กันสั่งไว้เรียบร้อยแล้ว
กัน กระเป๋าใครอ่ะ
อุ๊ยขอโทษนะคะของฉันเองค่ะ ฉันน่าจะวางลืมไว้ตอนที่ดูเมนูอะค่ะ
อ๋อ ค่ะ นี่ค่ะของคุณ
ขอบคุณนะคะ
กินข้าวต่อดีกว่า
อุ๊ยขอโทษค่ะ เหลือชิ้นเดียวพอดี ไม้ให้คุณก็ได้ค่ะแทนคำขอบคุณที่คุณเก็บกระเป๋าให้ไม้
เอ่องั้นขอบคุณนะคะ นี่คุณชื่อไมค์ใช่ไหมคะ เห็นเมื่อกี้คุณพูดชื่อด้วย
ใช่ค่ะแล้วคุณชื่ออะไรเหรอคะ
ฉันชื่อพึ่งค่ะ นี่คุณไมค์พักอยู่แถวนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะฉันทำงานอยู่แถวนี้แหละแล้วคุณพึ่งล่ะคะ
ฉันก็อยู่แถวนี้เหมือนกันละค่ะ คุณไมค์คะ นี่สามีฉันนะคะ ชื่อกัน ดูสิเราเจอกันอีกแล้ว
ใครเหรอพึ่ง
คุณคงจำฉันไม่ได้หรอกค่ะที่เราเจอกันคาเฟ่วันนั้นไง
อ๋อ ใช่ ที่เพิ่งเก็บกระเป๋าให้เขาวันนั้นใช่ไหม
อืม เมื่อกี้เราก็จะซื้อของชิ้นเดียวกันนะ แต่ว่าคุณไมค์เขายกให้พึ่งอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไว้รอบหน้าถ้าเหลือชิ้นเดียวอีกไมค์ขอแล้วกันนะคะ
ได้เลยค่ะ
นี่มายที่จะทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรเหรอคะ หรือว่ากันอยากให้ไมค์ทำอะไรเหรอ
ทำไมต้องพยายามแสดงตัววนเวียนอยู่ในชีวิตพึ่งด้วย บอกแล้วไงว่าให้อยู่ในที่ของตัวเอง
โอ๊ยเมียพี่ไม่ฉลาดหรอก ขนาดเจอกันตอนแรกมีกระเป๋าวางบนโต๊ะมันยังไม่สงสัยเลย ถ้ามันฉลาดป่านนี้มันจับได้ไปตั้งนานแล้ว
แต่ยังไงพี่ก็ไม่ชอบอ่ะ มันไม่สบายใจ ต่อไปอ่ะไม่ทำแบบนี้แล้วได้ไหม
แบบนี้สิดีเราจะได้ใกล้กันมากขึ้นไงคะ โอเค ไว้ไมค์จะทักไปหานะเผื่อนัดกินข้าวกัน
ได้เลยจ้ะ ถ้าวันนี้มายลงรูปแท็กพึ่งมาด้วยนะ เอากัน
งั้นไมค์กลับก่อนนะพึ่ง บาย
นี่สนิทถึงขั้นได้คอนแทคกันเลยเหรอ
อืม ดูท่าทางนะเราสองคนน่าจะได้เจอกันบ่อยด้วย
แต่กันไม่อยากให้พึ่งไปสนิทกับมายขนาดนั้นเลยอะ พึ่งจะรู้จักกันเองนะ
ไม่รู้สิ เพิ่งคุยกับมายแล้วรู้สึกถูกคอถูกชะตาไงก็ไม่รู้ กันไม่สบายใจอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เปล่าหรอกไม่มีอะไร
ม่านรกหน่อยนะ
บ้านดูกว้างดีนะ แต่เพิ่งอยู่กับแฟนอ่ะ คงไม่เหงาหรอก มายอยู่คนเดียวเหงามากเลย
แต่เพิ่งว่าเพิ่งอิจฉาไมค์มากกว่านะ ชีวิตโสดอะดูอิสระจะตาย
ไม่ต้องมาทำเป็นพูดเลย ไว้รอบหน้าไปเที่ยวคอนโดไม้บ้างดิ
กัน วันนี้เพิ่งพามายมากินข้าวที่บ้านนะ งั้นตามสบายเลยนะมาย เดี๋ยวเพิ่งไปเอาน้ำมาให้
พึ่ง เดี๋ยวกันไปข้างนอกก่อนนะ
อย่าทำแบบนั้นสิ พึ่งไม่ได้โสดนะ จะให้พึ่งจบกับเขาได้ไง เขายังไม่ทำอะไรผิดเลย เออ มีอะไรเปล่า
อ๋อ พอดีมายจะถามว่าห้องน้ำอยู่ไหนเหรอ
อ๋อ นี่ห้องน้ำอยู่นี่
อ๋อ จริงๆนะพี่กันพึ่งอะเหมือนมีความลับอยู่
ความลับอะไร
มายเห็นพึ่งแอบคุยโทรศัพท์กับใครก็ไม่รู้ ท่าทางดูน่าสงสัย
ไมค์พอเหอะ นี่พี่ไม่โอเคเลยนะ ที่ไมค์เข้าบ้านพี่กับพึ่งวันเนี้ย
พี่กันเดี๋ยวสิ มายพูดเรื่องพึ่งเขาอยู่นะ
ถ้าไมค์ยังทำแบบเนี้ย พี่คงต้องเลิกกับไมค์จริงๆ ทุกวันเนี้ยพี่ระแวงตลอดเลย
ก็เอาสิ ถ้าพี่เลิกนะ มายจะแฉ มายจะเอารูปของเราให้เมียพี่ดู
ไมค์ไม่กล้าหรอก ถ้าจะทำจริงๆอ่ะไมค์ทำไปนานแล้ว
แล้วเมื่อไหร่พี่จะเลิกกับมันล่ะ
พี่ไม่เคยบอกว่าจะเลิกกับเมียพี่ มายยอมรับได้ตั้งแต่แรกแล้วนี่
อย่า พึ่งไม่อยากรู้สึกผิดไปมากกว่านี้ ไม่ เมื่อกี้อย่าบอกกับกันนะ
ผู้ชายคนเมื่อกี้คือใครหรอ
คือเราเคยคุยกันช่วงที่มีปัญหากับกันอะนี่ก็เพิ่งขอจบความสัมพันธ์ไป เพราะว่าไม่อยากทำผิดกับกันอีกอะ
แสดงว่าที่ผ่านมามีปัญหากับกันตลอดเลยเหรอ
ก็นิดนึงอะ แต่เพิ่งลองมาคิดดูใหม่แล้วอะเพิ่งว่าจะปรับความเข้าใจกับกันใหม่
เพิ่งคิดดีแล้วเหรอ ถ้ามันแย่ก็ไม่ต้องทนก็ได้นะ ก็ถึงขั้นคิดหาคนอื่นมาแทน แสดงว่าก็ไม่ได้รู้สึกเหมือนเดิมกับกันแล้วสิ
ไม่รู้สิ แต่ว่ากันเขาไม่ได้ทำอะไรผิด พึ่งก็ไม่อยากทำผิดกับเขาอะ มายก็อย่าบอกเรื่องนี้กับกันได้ไหม
อืม มายไม่ยุ่งหรอก เรื่องส่วนตัวนี่
ขอบใจนะ
จริงๆนะพี่กันมาเห็นหน้าผู้ชายคนนั้นแล้ว
จะให้พี่เชื่อมาย ที่ตั้งใจทำให้พี่กับเมียแตกกันเนี่ยนะ
แต่มายไม่ได้โกหกนะพี่กันเมียพี่ไม่ได้ใส่ซื่ออย่างที่คิดพึ่งอ่ะมันมีชู้
พึ่งไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกไหนล่ะหลักฐาน
ก็มายถ่ายไม่ทันอ่ะ
อีกแล้วครั้งก่อนก็บอกถ่ายไม่ทัน ที่มายทำอยู่พี่อึดอัดมากนะ
นี่พี่ไม่คิดจะเชื่อมายเลยเหรอมายไม่ได้โกหกจริงๆนะ
พี่ อยู่กับเมียพี่นานกว่ามายอีกนะ
พี่กัน
พึ่งพึ่ง เดี๋ยวก่อนที่พึ่ง พึ่ง เมื่อไหร่การมันจะตายไปวะจะได้ได้สมหวังกับพึ่งสักที จะให้ใจเย็นได้ไงวะ ก็ฉันรู้สึกไปแล้วอ่ะ ฉันไม่กลัวหรอก ก็มาฟ้องนี่สุดท้ายอะนะฉันขอแค่พึ่งเป็นของฉันก็พอ
ฉันอยากคุยกับนาย ฉันพอจะช่วยนายได้นะ
นี่คุณเป็นใครอ่ะ เราไม่ได้รู้จักกันเลยนะ
ลองคุยกันก่อนไหม
โว้ยไม่ไปรับวะ
ขอคุยด้วยหน่อยสิ
นี่คุณอีกแล้วเหรอ คุณจะมายุ่งกับผมทำไม
ฉันรู้จักกับพึ่งนะ เราเป็นเพื่อนกัน พึ่งเขาเคยบอกกับฉันว่าจริงๆอ่ะเขาอยากไปต่อกับคุณนะ แต่แค่เขาไม่อยากทำผิดกับสามี
นี่คุณรู้เรื่องนี้ด้วยเหรอ
ฉันช่วยคุณได้นะ
เพื่อนกันเขาไม่น่าทำแบบนี้ นี่คุณบอกผมมาดีกว่าว่าคุณเป็นใครแล้วต้องการอะไร
คุณเองก็อยากได้พึ่งคืนใช่ไหมล่ะ ฉันก็อยากให้มันเลิกกับแฟน
นี่แสดงว่าคุณก็เป็นชู้เหมือนกันนะดิ
ได้ยินมาว่าคุณยอมแลกทุกอย่างเลยนี่ ทำไมคุณไม่ส่งหลักฐานไปให้สามีมันเลยล่ะ
เรายังไม่ถึงขั้นนั้น และพึ่งก็ save ตัวเองมากยังไม่มีรูปถ่ายอะไรเลย
นางนี่นี่มันร้ายกว่าที่คิดเนี่ย
ผมก็คิดแบบที่คุณว่าแล้วแหละ ถ้ามีโอกาสนะ ผมจะถ่ายคลิปแล้วก็ให้สามีมันดู
ฉันช่วยคุณได้นะ พึ่งอ่ะมันเชื่อใจฉัน ฉันจะล่อออกมาให้คุณเอง
แต่มันจะง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
ได้สิ วันเสาร์ใช่ไหม
อืม วันเสาร์เดี๋ยวมายไปรับเองนะ จะชวนกันไปด้วยก็ได้
กันเขาไม่ว่างอ่ะ เราไปกันสองคนก็ได้เนาะ
หรอ เสียดายจัง กันติดเพื่อนจังเลยเนาะ
อืม งั้นเอาไว้ว่ากันนะ
โอเคจ้า ที่แฟนแกไม่ว่างเพราะฉันนัดไว้แล้วไง
คุณ ผมว่าผมไม่กล้า
จะมาเปลี่ยนใจตอนนี้ได้ยังไง ฉันหลอกมันมาได้แล้วนะ
นี่ผมถามคุณจริงๆเหอะ คุณอยากได้แฟนเขามากเลยเหรอ ผมจะเชื่อใจคุณได้จริงๆใช่ไหม
ก็เออนะสิ ฉันไม่อยากเป็นแค่เมียน้อยอีกต่อไปแล้ว ฉันรักกัน ฉันคบกับเขามาตั้งหลายปี ยังไงฉันก็จะทำให้มันเลิกกันให้ได้
โอเค ผมจะช่วยให้คุณสมหวังเอง
เพิ่งรู้ว่ามาอยู่คอนโดด้วยนะเนี่ย ตอนแรกเห็นว่าอยู่บ้าน
มายมีทั้งบ้านและก็คอนโดอ่ะ
แล้วนี่บ้านใครอะไม
มายมีอะไรจะให้พี่ดู เมียพี่มันพาชู้มานอนที่นี่
พูดอะไรของไมค์อะ
งั้นพี่ก็ดูเอาเองแล้วกัน
เข้ามาได้เลย
ทีนี้เชื่อหรือยังล่ะว่าเมียพี่มีชู้
ไม่ นี่ไม่ใช่ห้องเธอเหรอ แล้วทำแบบนี้ทำไมอ่ะ
ทีเนี้ยพี่จะเลิกกับมันได้หรือยัง
พอเหอะไมค์ พึ่งนี่พึ่งเล่นอะไรกับน้องเนี่ย
น้อง น้องเหรอ
ใช่ พี่พึ่งคือพี่สาวแท้ๆของผมเองครับ
พวกแกสองคนเลิกตีหน้าซื่อได้แล้ว ฉันเนี่ยรู้ความจริงมาตั้งนานแล้ว
ผมไปสืบมาแล้วนะพี่ ใช่คนนี้ไหม
คนเดียวกันจริงด้วยอ่ะ คนนี้แหละชอบมาส่องสตอรี่พี่
แล้วนี่พี่นึกยังไงถึงไปสงสัยเขา
อืม แกว่ามันปกติไหมล่ะ ที่อยู่ๆจะมีคนมาลืมกระเป๋าไว้บนโต๊ะที่มีคนมานั่งก่อน ทั้งๆที่ตัวเองมาทีหลังอ่ะ
อ๋อ พวกคนพยายามมาแสดงตัวสินะ
แล้วที่แกไปสืบมา เจออะไรที่มันเชื่อมโยงระหว่างมันกับกันไหม
ก็ยังไม่เจอนะพี่ แต่เท่าที่รู้มาเขาก็ทำงานอยู่แถวๆนี้แหละ
ฉันเชื่อแล้วว่าข้อมูลจริง ยังไงฉันฝากแกสืบต่อด้วยนะ
ได้พี่
ยังไม่เจอเบาะแสอะไรที่เชื่อมโยงกับกันใช่ไหม
ใช่พี่ ดูเหมือนพวกเขาจะระวังตัวกันมากขึ้นเลยนะ
มันก็เลยกล้าท้าทายฉันไง ฉันเข้าไปส่องไอจีดูนะ ลงรูปผู้ชายแต่ว่าไม่เห็นหน้า แต่ฉันเห็นแค่แขนก็รู้แล้วว่านั่นน่ะกัน
แล้วเราจะเอาไงต่อดีพี่ ไม่มีหลักฐานแบบนี้ จะเอาผิดมันยังไง
งั้นฉันฝากแกคิดหน่อยแล้วกันนะ ตอนนี้ฉันคิดอะไรไม่ออกเลย มันติดกับฉันแล้ว ฉันแกล้งเช็คอินที่นี่อ่ะ มาหาฉันจริงด้วย งั้นแค่นี้ก่อนนะ อ้าวไมค์เจอกันอีกแล้วนะ
อ้าวพึ่ง
มานั่งด้วยกันสิ หรือว่าไมค์นัดใครไว้หรือเปล่า
คนโสดแบบมายอะมาคนเดียวประจำแหละ งั้นขอนั่งด้วยนะ
นี่ผมถามคุณจริงๆเหอะ คุณอยากได้แฟนเขามากเลยเหรอ
ก็เออนะสิ ฉันไม่อยากเป็นแค่เมียน้อยอีกต่อไปแล้ว ฉันรักกัน ฉันคบกับเขามาตั้งหลายปี ยังไงฉันก็จะทำให้มันเลิกกันให้ได้
คิดว่าฉันโง่มากเหรอ ฉันเนี่ยเอะใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว ฉันก็เลยให้นายน้องฉันเนี่ยหาหลักฐานไง นาย
นี่ผมถามคุณจริงๆเหอะ คุณอยากได้แฟนเขามากเลยเหรอ ผมเชื่อใจคุณได้จริงๆใช่ไหม
ก็เออนะสิ ฉันไม่อยากเป็นแค่เมียน้อยอีกต่อไปแล้ว ฉันรักกัน ฉันคบกับเขามาตั้งหลายปี ยังไงฉันก็จะทำให้มันเลิกกันให้ได้
พวกแกสองคนอะเตรียมขึ้นศาลได้เลย
พึ่ง ฟังกันก่อนนะ
พนักงานระดับสูงบริษัทใหญ่ เตรียมรับหมายศาลได้เลยนะครับ
และหลังจากนี้จะไปลงนรกที่ไหนก็เชิญเลยนะ ฉันโทรบอกยมบาลให้จองต้นงิ้วให้พวกแกแหละ
ขอโทษนะ
ได้ไปอยู่ด้วยกันสมใจแล้วสินะ พี่ฟ้องชูได้เงินพี่กันก็ยอมเซ็นหย่าให้
ใครบอกล่ะ ก็ตอนโดนฟ้องอ่ะ มันคงคิดแหละว่าผู้ชายคนนี้ช่วยอะไรไม่ได้สักอย่าง เป็นไงล่ะ หมดอนาคต ตกงาน แล้วก็เสียเงินอีกด้วย
น่าเสียดายเนาะ หน้าตาดีก็น่าจะหาเอง ไม่น่าอยากได้ของพี่ผมเลย
ดีแล้วแหละที่ให้มันเอาไปอ่ะ ผู้ชายแบบกันพี่คิดดูแล้วนะ มีค่าน้อยกว่าพลาสติกอีกอ่ะ
งั้นเดี๋ยวผมช่วยหาให้ใหม่นะพี่พึ่ง
พอก่อนเลย พี่อยากอยู่คนเดียว